ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สาวสวยของเราที่บูธนี้นะคะ Sunee Supermarket นั่นเอง ในช่วงนี้ก็เจอกันนะว่าเราโพสต์ไว้แล้วว่าจะมีการแจกของรางวัล กับงานของดีของเด่นสกลนครนะคะที่ Sunee Supermarket ซึ่งก็ออกมาขายสินค้าอยู่ในบูธของเราก็จัดราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ วันนี้อยู่กับนักขายมือทองของเรานะคะเนี่ยของซุปเปอร์เลยชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเปรี้ยวค่ะ
น้องเปรี้ยวเนาะนี่น้องเปรี้ยวก็จะนำสินค้าของเรามานำเสนอสำหรับที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เราจะเริ่มกันที่อันนี้ก่อนนะก่อนที่แจกรางวัลนะคะอันนี้เราจะให้ดูสินค้าก่อนค่ะ เรามีเป็นนมวาริชใช่ไหมคะตัวนี้เป็นของดีของสกลนครนะอันนี้
ค่ะ ค่ะ
จากอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร
ค่ะ
นมในโครงการพระราชดำรินะคะตอนนี้เป็นนมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมีแบบแคลเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสสูงดีต่อกระดูกและฟันนะเด็กๆดื่มแล้วเนี่ยก็จะตัวสูงสมวัยใช่ไหมคะน้องเปรี้ยวตอนนี้ที่ซุปเปอร์เราขายเป็นแบบไหนบ้างคะราคาเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ อ่าตอนนี้ตัวนี้จะตกแพ็คละหกสิบสองนะคะ ถ้าเป็นลังก็จะถูกลงนิดนึงนะคะ ลังละสามร้อยห้าสิบห้าบาท
อ่านี่คือเป็นราคาที่จัดโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะในช่วงงานเราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือปกติก็คือลังหนึ่งละสามร้อยเจ็ดสิบแต่มาซื้อในงานเนี่ยเหลือสามร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเนี่ยสำหรับใครที่สนใจก็ซื้อได้เลยลังหนึ่งเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสามสิบหกกล่องใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเยอะก็สามสิบหกแหละเพราะว่ามันแพ็คหนึ่งมีหก ใช่ไหมคะอันนี้
ค่ะ
อ่ายังมีอีกนะยังมีอีกหนึ่งนมนะตอนนี้ก็หลายคนก็ถามหากันมากเลยนะเพราะว่าบางท่านนี่แบบไปที่ไหนเนี่ยไม่เคยหาได้เลยนมจิรดาแต่มาที่ซุปเปอร์เนี่ยปรากฏว่ามีมีแทบตลอดทุกช่วงเลยนะคะนมสวนจิรดาเนี่ยเป็นนมในโครงการพระราชดำริ ใน พระราชดำริของพระองค์ท่านนี่นะคะก็เป็นนมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกัน ยู เอช ที ไม่มีผสมอะไรเลยเนาะตอนนี้
ค่ะ
มีหลายคนคุณพ่อคุณแม่เคยมาบอก เอ็ม ซี ดี ซี ว่าเนี่ยให้ลูกทานแล้วปรากฏว่าลูกก็ตัวสูง ขึ้นแบบเร็วมาก
อืม
เขาก็เลยแบบโอ้อยากให้ลูกกินนมจิรดานี่มากๆเลยนะคะตอนนี้ที่ซุปเปอร์เราขายยังไงบ้างคะนมจิรดา
ตอนนี้ขายลังละสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ ถ้าเป็นแพ็คก็แพ็คละห้าสิบสามบาทค่ะ
อ่าก็จะเป็นราคานี้เลยก็ถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยานะโอเคมากเลยนะคะหนึ่งลังจะมีอยู่สามสิบหกกล่องนะคะคุณลูกค้าตัวนี้
ค่ะ
เจ็ดพันสองร้อย มิลลิลิตรนะก็แนะนำให้ซื้อเป็นลังเพราะว่าถ้าถูเฉลี่ยแล้วมันก็จะถูกกว่าซื้อเป็นแพ็คเนาะใช่ไหมคะเด็กๆก็ทานอยู่ตลอดอยู่แล้วทานทุกวันอยู่แล้วสำหรับนมนะคะใครที่สนใจสองนมนี้ไม่ว่าจะเป็นนมมะลิหรือว่านมจิรดาน่ะก็สามารถมาซื้อได้ที่งานของดีของเดสกลนครหรือว่าซื้อได้ที่
ค่ะ ใช่ ซูเปอร์มาร์เก็ตข้างในได้ค่ะ
ชั้นหนึ่งของตัว
หรือว่า
Sunee Tower ของเราเลยนะคะ
สั่งออนไลน์
อ่ะละเรายังมีข้าวด้วยนะ มีนมแล้วก็มีข้าวเพิ่มเติมมาด้วยนี่ก็ขายดีมากเราคัดออกมาสองยี่ห้อที่ขายดีที่สุดในซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีข้าวหอมมะลิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่ห้อแรกเป็นยี่ห้ออะไรคะน้องเปรี้ยวคะ
ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อไดโนเสาร์ค่ะ จะเป็นอ่าข้าวหอมมะลิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
หอมนุ่มสะอาด ตัวนี้เป็นของดีจากอำเภอจังหวัดอะไรจ๊ะ
อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
อ่านี่ของดียโสธรนะ ตัวเนี้ยเราเอามาขายอยู่ถุงหนึ่งเนี่ยกี่กิโลกรัมคะ
ค่ะ ค่ะ ห้ากิโลกรัม
ห้ากิโลราคาถุงละ
สองร้อยสี่สิบห้าบาท
สองร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า ตัวเนี้ยคัดมาอย่างดีเลยนะ อันนี้คือคัดเลยนะเป็นข้าวหอมมะลิแบบเต็มเต็มเม็ด
ค่ะ ตัวนี้จะเม็ดสวยมาก
อืมจริงเวลาเราหุงเนี่ยมันเป็นยังไงนะเปรี้ยว
เรียงเม็ด มันก็จะเรียงเม็ดสวยแล้วก็หอมนุ่มด้วย
อ๋อ แล้วก็แบบมันจะฟูขึ้นหม้อเลยใช่ไหมข้าวหอมมะลินะคะตัวเนี้ยอีกหนึ่งข้าวที่ขายดีสุดๆ
ใช่ค่ะ
เรียกว่า best seller เลยนะตัวเนี้ย
ตัวนี้ราคาถูก
เป็นข้าวจาก
ข้าวหอมมะลิใหม่อ่ากรุงศรีเป็นใช่ใช่ค่ะ
โรงสี โรงสีไทยยงเฮงใช่ไหม ของอุบลราชธานีของเรานี่เองนะคะถ้าเป็นข้าวหอมมะลิแท้
ใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถุงนี้กี่กิโล
ห้ากิโลเหมือนกันค่ะ
ห้ากิโลกรัมเช่นเดียวกันนะคะ ปกติแล้วเราขายอยู่ที่ราคา
ร้อยยี่สิบห้าบาท
แต่ว่า
แต่ว่าตอนนี้เหลือร้อยสิบเก้าบาท
เป็นโปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะในงานของดีของเด่นสกลนครของเรานี้เท่านั้นนะคะจะได้โปรโมชั่นนี้เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามาซื้อเนี่ยราคานี้ไม่ขายแล้วนะ
ค่ะ
สอบถามได้เลยมีราคาพิเศษให้นะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นสำหรับข้าวหอมมะลิแท้ของเราทั้งสองยี่ห้อนะแต่ว่าที่อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นก็มีอีกหลายยี่ห้อให้ได้เลือกนมก็เช่นเดียวกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีเหมือนกัน ใช่ค่ะ
มีมากมายหลากหลายเลยก็สามารถไปช้อปปิ้งได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะซูเปอร์ของเราเปิดตั้งแต่
เจ็ดโมงเช้า
จนถึง
สามทุ่ม
นานเห็นไหมคะ ก็ยาวนานเปิดทุกวัน
ค่ะ
แต่ไม่มีวันหยุดเลยแล้วก็มีสินค้าดีๆได้เลือก และในช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลกินเจแล้วนะ
ค่ะ
ซูเปอร์ก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
วัตถุดิบต่างๆในการทำอาหารเจ ครบแล้วเรียบร้อย
เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ
ช็อปได้เลยนะคะที่ร้านโปรโมชั่นของซูเปอร์มาร์เก็ตของเรานั่นเองนะคะ เอาล่ะตอนนี้หลายคนรอคอย เพราะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตได้โพสต์ไว้แล้วว่าจะมีของรางวัล
ค่ะ
มาแจกให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ร่วมสนุกเล่นเกมในไลฟ์สดของเราในวันนี้ซึ่งของรางวัลของเรานั่นก็คือ เนี่ย อ่าน้องเปรี้ยวนำเสนอ
ตัวนี้เป็นกระเป๋าดอยคำค่ะ
ว้าว
น่ารักมาก
ดูสก่อนเนี่ยกระเป๋าดอยคำจากโครงการหลวงนะคะคุณลูกค้าใบนี้นะถ้าขายเนี่ยใบเท่าไหร่น้องเปรี้ยวรู้ไหม
อืม น่าจะสองร้อยกว่าบาทนะคะ
จริงเหรอ ว้าว เป็นมูลค่าที่เยอะมากๆตั้งแต่เราไลฟ์ตั้งแต่เราไลฟ์แจกมานะ จริงๆซุปเปอร์ใจป้ำสุดๆนะคะซุปเปอร์ใจป้ำสุดๆเลยนะคะ โอ้น้องเปรี้ยวบอกน่าจะประมาณสองร้อยกว่าบาทเลยนะ ใบเนี้ย
ค่ะ
เออตายแล้วใครจะได้ไปเนี่ย วันนี้เราแจกหกรางวัลนะคะ
ค่ะ
น้องเปรี้ยวไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเล่นเกมแล้วเนี่ยนะคะ ต้องทำถูกต้องตามกติกาก่อนนะ
ใช่ค่ะ
กดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นสาธารณะใน Facebook ของคุณด้วยนะ หลังจากนั้นก็ตอบคำถามของเราเข้ามา วันนี้เราจะมีหนึ่งคำถามหนึ่งคำถามเท่านั้นแต่ให้ตอบเข้ามาเดี๋ยวแอดมินจะเป็นคนสุ่ม random เรียกผู้โชคดีทั้งหกท่านนั่นเองนะคะ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วกดหกเข้ามานะคะ กดหกเข้ามาก่อนเพราะว่าวันนี้เราแจกหกรางวัลนะ
ค่ะ
หกรางวัลเท่านั้นนะคะ กดเข้ามาเลยจ้ะถ้ายังไม่กดเราก็จะลันลาต่อไปนะคะแล้วก็จะไม่แจกง่ายๆเนาะเดี๋ยวพาไปดูมาแล้วเหรอแหมจวดจริงๆนะคะ
ค่ะ
มาเร็วมาจวดมากเลยหกมาแล้วนะคะ คำถามน้องเปรี้ยวมีคำถามไหม
ไม่มีค่ะไม่ได้เตรียมมาเลย
ไม่ไม่มีเลยเหรออะถ้างั้นเดี๋ยวพี่ เอ็ม ซี ลิซี่ก็จะถามเลยดีกว่าเนาะ
<laughs> ค่ะ
คำถามของเรานะคะ ที่บูธของ Sunee Supermarket เรานี่เองค่ะ ถามว่า ที่บูธในงานของดีของเด่นสกลนครของซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ขายสินค้าอะไร บอกมาสองประเภทสินค้า นะคะ ขายอะไร ขายดอกไม้ ขายกระติบข้าว ขายกระเป๋า หรือขาย <laughs> เนี่ย ขายอะไร นะ ขายอะไร บอกมานะคะ ตอบมาให้ถูกต้องกดไลค์กดแชร์ด้วย ให้ถูกต้องตามกติกานะ แล้วกระเป๋าดอยคำโครงการหลวงเนี่ยจะเป็นของคุณทันที
ค่ะ
นะคะหกผู้โชคดีหกรางวัลนะจ๊ะ ตอบกันเข้ามาได้เลย ทิ้งคำถามเอาไว้ ทิ้งคำตอบเอาไว้ด้วยนะ เดี๋ยวแอดมินจะประกาศผลวันนี้ไม่เกิน สิบแปดนาฬิกานะคะ ทุกท่าน นี่กระเป๋าสวยๆวันนี้จะเป็นของใครก็ติดตามกันต่อไปนะคะ เอาล่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณ Sunee Supermarket และก็น้องเปรี้ยวด้วยนะ นักขายมือทองของเราในวันนี้นะคะ ที่มาให้ข้อมูลดีๆสำหรับสินค้าของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นนมจิรดานมวาริสแล้วก็มีข้าวหอมมะลิด้วยเนาะจากโรงสีไทยยงเฮงแล้วก็ตราไดโนเสาร์ของดีจากยโสธรของเรานี้ด้วยนะคะ มาให้ได้ช้อปปิ้งซื้อนมซื้อข้าวกันไปสินค้าดีในซูเปอร์มาร์เก็ตงานของดีของเด่นสกลนครเรานั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพบเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับไลฟ์สดของเรามีแจกอีกหนึ่งรางวัล สิบสี่นาฬิกาติดตามได้เลยจะเป็นร้านไหนคนไหนแจกอะไรนั้น เดี๋ยวเราจะโพสต์บอกในเพจของ Sunee Tower นั่นเองค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ